ทีนี้มาดูในเรื่องของการหาเส้นชื่อเสียง และตำแหน่งนะครับ เราดูกันตรงไหนนะครับ ชื่อเสียงและตำแหน่งนะครับ เราจะดูกันที่มือขวานะครับสำหรับระบบเมทริก ระบบเมทริกจะเน้นไปที่เรื่องของมือขวา เพราะมือขวาเกี่ยวเรื่องของการงาน การเงิน ชื่อเสียง ตำแหน่ง ฉะนั้นจุดดูชื่อเสียงจะมีอยู่ 2จุดใหญ่ๆนะครับ อันดับแรกครับ เส้นก็คือดูจากอะไรเอ่ยนะครับ ไปที่ เนินนั่นเองครับ เราจะดูกันที่เนินอาทิตย์ครับ เนินอาทิตย์อยู่ตรงไหนของมือ เนินอาทิตย์จะอยู่กันที่เนินตรงนี้ครับ ขอบด้านตรงนี้นะครับ เอาเส้นจิตใจเป็นตัวบังคับนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ภาพอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับ นี่คือเนินที่เราต้องการดูนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีความยาวนะครับ ระหว่างบนกับล่างเนี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า3เซนติเมตรนะครับ ไม่ต่ำกว่า3เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะไม่ต่ำกว่า3เซนติเมตรเนี่ย3เซนนะครับ ตัวนี้3เซนติเมตรจากบนลงล่างเนี่ยนะครับ ระหว่างบนลงล่าง ระหว่างส่วนที่เป็นด้านบน กับด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ต้องไม่ยุบไม่แฟบไม่แบนนะครับ ในส่วนที่เป็นตรงกลางๆเนี่ยนะครับ ต้องไม่ยุบไม่แฟบไม่แบนด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนที่เราเห็นเนี่ย ไม่ยุบไม่แฟบไม่แบนนะครับ นี่คือ ในส่วนที่เป็นรูปแบบของตำแหน่งก่อนนะครับ ตัวนี้ตำแหน่งชื่อเสียง บางทีบางท่านนะครับ บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำงานในรูปแบบเงินเดือนล่ะนะครับ แต่มันมีเดือนตัวนี้อยู่เนี่ย เราจะใช้เอาเกี่ยวกับทำเรื่องอะไร ฉะนั้นนะครับสำคัญก็คือในเรื่องของการที่ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเปิดร้านอาหารนะครับสมมติว่าเปิดร้านอาหารอยู่เปิดทำเกี่ยวกับงานที่คุณต้องทำนะครับเขาเรียกว่างานของคุณจะมีความดังและชื่อเสียงนั่นเองนะครับ เปิดร้านอาหารก็จะมีคนมาเข้าร้านมากมายนะครับ ถ้าเกิดทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสินค้านะครับ ตัวนี้สินค้าก็จะได้รับการยอมรับครับ ต่อมานะครับ เส้นวาสนาจะขึ้นไอ้เส้นอาทิตย์จะขึ้นเส้นที่2ครับนี่คือเส้นชีวิตกำหนดเส้นชีวิตก่อนนะครับ นี่คือเส้นชีวิตโค้งมาแบบนี้ นี่คือเส้นชีวิตนะ อันนี้ตัวนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับ เราจะมาพูดถึงเส้นที่มันมีความสำคัญเส้นที่นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือนี่นะครับ เส้นอาทิตย์จะขึ้นตรงไหนก็ได้ครับ แต่ทิศทางของเขาต้องไปขึ้นที่นิ้วนางนั่นเองครับ ก็จะไปแบบนี้ครับหนึ่งเรื่องนะครับ ขึ้นแบบนี้ จะให้ดีเส้นนี้จะแตกเป็นระยะครับ จะแตกเป็นระยะแบบนี้นะครับ นี่คือเส้นชื่อเสียง แบบนี้จุดที่เขาเกิดอยู่ตรงที่โคน เส้นชีวิต เขาเรียกว่าชื่อเสียงจะมาจากความสามารถของคุณเองนะครับนี่นะครับ นี่คือในส่วนเรื่องของเส้น ชื่อเสียงนะครับ มาจาก ความสามารถของคุณเอง ต่อมานะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือ เส้น ขอกำหนดเส้นนี้ขึ้นอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่คือเส้นวาสนาครับขึ้นวาสนาขึ้นตัวไหนก็ได้ครับถ้าขึ้นสมยุคตัวอย่างแบบนี้ ถ้าเกิดเส้นมันเกิดในจุดที่เส้นต่อจากเส้นวาสนา ขึ้นไปแบบนี้ครับสมมติก็ขึ้นไปที่ทางนิ้วนางเหมือนกันนะครับขึ้นแบบนี้ นะครับแตกเป็นระยะยิ่งดีนะครับถ้าเกิดไม่แตกไม่เป็นไรขอให้ขึ้นแบบนี้ได้ครับเนี่ยขึ้นแบบนี้ ส่วนด้านบนแบบนี้ก็ถือว่า เส้นชื่อเสียงมาจากตัวนี้ครับ งานที่คุณทำ นะครับเส้นชื่อเสียงมาจากงานที่คุณทำฉะนั้นนะครับเนินนี้เส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาเรียกว่าต้องการตำแหน่งชื่อเสียงบางทีบางท่านทำรูปแบบของข้าราชการนะครับขึ้นระดับ C7 C8 C9 อะไรนะครับต้องเป็นเนินที่ถ้าเกิดระดับตำแหน่งใหญ่ๆนะครับก็ต้องเป็นเนินที่ขอลบภาพนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูที่ดูใหม่นะจะอธิบายเพิ่มเติม นะเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เกิดปัญหาด้านเทคนิค ต่อมาครับชื่อเสียงเมื่อกี้รู้แล้วนะครับว่าขึ้นจากเนินอาทิตย์นะขึ้นเรื่องของความกว้างครับระหว่างบนกับล่างเนี่ยเรารู้แล้วนะครับตัวนี้ไม่อธิบายเพิ่มเติมครับ ต่อมานะครับทีนี้ถ้าเกิดตำแหน่งการงานที่ใหญ่โตเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เส้นบางทีบางท่านมีเส้นวาสนาขึ้นละหลักๆก็คือดูจากลายมือนี้แล้วกันนะครับที่เห็นมือจริงเนี่ยนะครับเส้นนี้ก็ขึ้นแบบนี้ครับ ก็ขึ้น มือนี้ทำเกี่ยวกับร้านอาหารครับแต่ว่าเนินของเขามันได้นะครับเนินส่วนด้านบนมันได้นะครับเนินส่วนด้านบนเนี่ยนะครับมันกว้างพอ นะครับมันกว้างพอ แต่ข้อเสียของเขาคือเส้นอาทิตย์ของเขาก็คือมันยังไม่ต่อเนื่องนะครับไอ้เส้นสีขาวนี่นะครับเนี่ยไอ้เส้นสีขาวนี่มันไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับเส้นสีขาวตัวนี้มันไม่ต่อเนื่องนะครับขาดกระท่อนกระแท่นอยู่ นะครับนี่คือในส่วนที่ มันอาจจะยังไม่สำเร็จแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเส้นนี้มันออกแนวทางต่อเนื่องทะลุกันขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็อาจจะแตกช่อเป็นระยะนะครับแตกแบบนี้เขาเรียกแตกแนววิกตอรี่ครับเป็นแนวเครื่องหมายโชคดีแบบนี้เขาจะไปได้ดีมากๆนั่นเองครับแต่บางทีบางท่านก็ถ้าเกิดมีเส้นนี้เสริมเข้าไปนะครับมีเส้นวาสนาที่เกิดตรงไหนก็ได้ละนะครับขึ้นไปเสริมเข้าไปแบบนี้อีกนะครับ กลายเป็นเส้นของเขาเนี่ยนะครับจะมีอยู่2เส้นนะครับบางทีบางท่านฟลุกเข้ามาอีกเกลี้ยงกลายเป็นมีเส้นนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ มีเส้นที่เพิ่มอีก3เส้นเนี่ยยิ่งดีนะครับฉะนั้นหลักๆของเราคลิปนี้เราเน้นไปที่ เนินอาทิตย์นะครับเนินอาทิตย์อยู่ตรงไหนนะครับเนินอาทิตย์ก็บอกแล้วนะครับว่าเนินอาทิตย์อยู่ ใต้นิ้วนะครับ ใต้นิ้วนางนะครับเนินอาทิตย์อยู่ใต้นิ้วนางนะครับ ความกว้างอยู่ที่3เซนติเมตรนั่นเองครับบนกับล่างแล้วเส้นใจดีต้องไม่ขาดนะครับเส้นนี้ต้องไม่ขาด ถือว่าจะเป็นเส้นที่สวยงามแล้วบางทีก็คือจะให้ดีก็คือต้องไม่หนาด้วยนะครับต้องไม่หนา สรุปนะครับเนินกว้างนะครับสรุปก็คือทั้งหมดก็คือนะครับเนินต้องเป็นเนินที่ กว้างนะครับเนินต้องเป็นเนินที่กว้างเนินตัวนี้ต้องกว้างก่อนนะครับตัวนี้กว้าง มีเส้นที่ขึ้นไปสวยงามไม่ขาดนะครับไม่หนาจนเกินไป นะเข้าใจนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าโดยรวมนะครับฉะนั้นการดูในเส้นเนินนะครับบางทีบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ้ยจากวัดจากตัวนี้ด้านบนด้านล่างเนี่ยมันได้3เซนอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่บางทีบางท่านมือยาวเกินไปก็ต้องแบ่งสัดส่วนออกมาเช่นกันครับบางทีอาจจะ3กว่านิดๆก็ได้แต่ที่สำคัญโจทย์ของเราก็คือทั้งหมดทั้งมวล อย่าเรียกว่า อย่ายุบนะครับอย่ายุบก็คือบางทีบางท่านเนี่ยไอ้ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับอย่ายุบเนี่ยไม่ยุบไม่แฟบไม่แบนนะครับไม่ใช่เป็นหลุมอยู่นะบางทีบุบๆเกินมาเลยก็มีบางทีบางท่านเนี่ยมือมันนูนมันอูมหนีบไปเวลาเราหนีบมือระหว่างข้อนิ้วเนี่ยครับตรงนี้ระหว่างข้อนิ้ว2ข้อเนี่ยนะครับบางทีบางท่านเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยนะครับมือยุบไม่ใช่นะครับบางทีถ้าเกิดมือสไตล์แบบนี้กลางมือแบบนี้จะรู้ครับว่ามันยุบหรือไม่ยุบนั่นเองนะเข้าใจนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าอธิบายประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของการดูลายมือในรูปแบบระบบเมทริกที่เป็นใช้เขาเรียกว่า